สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ช่อง Zindy T อีกแล้วนะคะ อยู่ในเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า Dragon Adventure นะคะ วันนี้เราจะพามาดูอัปเดตใน week ที่สองนะคะของ Event Galaxy ในอัปเดตที่สองนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระบบการตีบอสนะคะโดยเราเนี่ยลงมาที่จุดกลางเหมือนเดิมเลย ตรงจุดที่เราเนี่ยเคยมาแลกไข่ binary นะคะ โดยประตูบอสเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ส่วนรางวัลของการตีบอสเนี่ยก็จะได้เป็นไข่ binary เหมือนเดิมนะคะ ก็วิธีการเปิดประตูบอสเนี่ย ก่อนอื่นเราต้องหาแท่นชาร์จอันใหญ่ก่อนนะคะ ที่มีอยู่สี่รู เจอแล้ว นี่นะคะ แท่นแบตเนี่ยจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราเนี่ยใส่แบตเข้าไปเลยปึ๊บ นี้เราก็รอให้คนอื่นเนี่ยมาใส่ให้ครบสี่นะคะ แล้วก็แบตก้อนสุดท้ายนะคะ สรุปอันเดียวใส่คนเดียวไปสามอัน ปึ้ม นี่นะคะ พอเราใส่ครบแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเตือนตรงแชทนะคะ ว่าประตูบอสเนี่ยเปิดแล้ว อ่า แล้วเราสามารถกดวาร์ปได้เลย ปึ๊บ พอเราวาร์ปเนี่ยประตูบอสมันจะเปิดแล้วนะคะ ให้เราเนี่ย บินเข้าไปเลย ทันไหม ทันแหละ นับถอยหลังสิบวินะคะ ใครช้าก็อดเด้อ ใครที่เคยเล่นของปีที่แล้วเนี่ยก็คือตีเหมือนเดิมเลยนะคะ คนที่เล่นปีที่แล้วเนี่ยก็จะได้เปรียบหน่อย ในเวฟแรกนะคะ มันจะให้เราเนี่ย ตี จะเรียกว่าอะไรดี ตีลูกสมุนข้างๆนะคะ สองฝั่งซ้ายขวา แล้วก็ระวังนะคะ ระวังมันจะจะตีเรา และอย่างต้องระวังคือระเบิดค่ะ เวฟแรกจะเป็นระเบิดนะคะ ที่มันจะสุ่มเกิด อันนี้แนะนำให้ใช้ตัวเล็กๆนะคะ เพราะว่ามันจะไวกว่า ตัวใหญ่มันจะช้า เราจะตุย เกือบตุย พอเราตีเวฟแรกเสร็จนะคะ ให้เรามาตีตัว ROBODON เลย เวฟที่สองนะคะ ไอตัวบอส ROBODON เนี่ย จะปล่อยลำแสงออกมาฉีดนะคะ เราต้องหลบ ไปด้วยพร้อมกับตีลูกสมุนข้างๆไปด้วย เหมือนเดิมนะคะ พอเราเคลียร์เวฟสองเสร็จเนี่ย เราก็มาตี ROBODON เหมือนเดิม ส่วน wave ที่สามนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ตีตัวลูกสมุนข้างๆ แต่ว่า wave เนี้ยมันจะมีการเพิ่มเลเซอร์ออกจากพื้นนะคะ เราต้องดูที่พื้นไว้ว่าถ้าตรงไหนสีแดงเนี่ย เราต้องรีบออกมาจากตรงนั้นนะคะ ไม่งั้นเราจะโดน เลเซอร์ตรุย
Two hours later.
เรียบร้อย พอเราเคลียร์ wave สามเสร็จเนี่ยเราก็มาตี ROBODON เหมือนเดิม เป็นการตีครั้งสุดท้ายนะคะ จากเลือดห้าร้อยแล้วเหลือเลือดร้อยนะคะ เรียบร้อย ก็จบไปแล้วการตีบอส ก็รางวัลที่ได้นะคะ จะเป็นไข่ไบนารี่นะคะ ก็ที่เราบอกไปคลิปก่อนเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการอัปเดตใน week สอง ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ส่วน week หน้าจะมีอะไรเนี่ย รอดูได้เลย ส่วนใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับการสอนหรือว่าในเรื่องอะไรเกี่ยวกับในเกมเนี่ย ก็สามารถเม้นบอกกันได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่อยากซื้อมังกรหรือว่าเงินเกม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ในเพจ Zindy T ได้เลย และใครที่หาร้านบริการเติม Robux เรามีร้านแนะนำก็คือร้าน Buszysky มีทั้งการเติม Robux แถมยังขายของในแบบอื่นๆ ทั้ง Blox Fruits Pet Sim Toilet Tower เข้าหน้าเพจ เฟสบุ๊ค กดเข้าเว็บแล้วมาซื้อกันได้เลย อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะ